พี่หลงครบยกมอง
แพ้ได้ไง
อืม
ยกสี่ไปดูเลยใครชนะแล้วยกห้าไม่ได้ทำอะไรกันเลย
ยกห้าเนี่ยมันไม่มีคะแนนอยู่แล้วเพราะว่าไม่ไม่ต่อยกันเอ้ยเต้นกัน
เออ แล้วยกห้าเต้นเต้นกันอยู่ๆราคาอยู่แล้วก็ข้ามไปแล้วก็ชนะบ้าแล้วมวย
อืม
แพ้ชนะเกมกีฬาผมถามว่ายกสี่ไปดูดิใครได้อาวุธอะไร แล้วยกห้าไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
แล้วคะแนนมาจากไหนอ่ะ
คือคือเขาพี่หลงก็ยังมั่นใจว่าไม่น่าไม่น่าถึงกับแพ้
ชนะแพ้มวยนี้แพ้ก็ตาย ไปดูเลยยกสี่ก็ยกสี่ก็ทำล้มทำอะไรก็ไปดูเอ่อแล้วถ้ายกห้าเราแพ้แล้วก็ยกห้าไม่ได้ทำอะไรกันเลย ราคาก็ยันไปยันมาเหมือเราอยู่อยู่อยู่ก็ข้ามไปน้ำเงินสองหนึ่งก็จบแล้วมวย รู้ตัวชนะถูกไหมแล้วก็ตัดสินตามราคาจบ
ในมุมกระดูกเหล็กว่ายังไงบ้างครับ
ก็เขาชูแพ้ก็ยอมรับเอาไป
อะไรนะ
เขาชูเขาชูแพ้ก็เอาเคารพการตัดสินกรรมการนะครับ
มิโดยรวมพอใจผลงานไหม
ก็ไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
ตรงไหนบ้างครับที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอะ
ช้าครับ
แต่วันนี้ถือว่าทำได้ดีนะคู่ชกสูงกว่า
ครับ
เยอะพอสมควรนะ เป็นเพราะความใหญ่ความยาวของของเขาด้วยไหมที่ทำให้เรา
ก็มีผลนะ
อึดอัดไปหน่อย
ลำบากก็มีผลอยู่ครับ
จังหวะเกี่ยวแล้วก็